นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าเรามองแบบธรรมะนะคะ นี่แหละค่ะแมลงตัวนี้เขาดิ้นรนนะคะ เขาดิ้นรนนะคะแมลงตัวนี้เขาดิ้นรนนะคะถ้าเรามองแบบธรรมะก็คือ ถ้าหลงทางแล้วก็ต้องดิ้นรนนะคะนี่แหละค่ะนี่ก็คือธรรมะแบบธรรมชาตินะคะไม่ต้องพูดจาหยาบคาย นะคะ ไม่ต้องพูดจาหยาบคายการสอนธรรมะเนี่ยธรรมะเกิดจากธรรมชาตินี่แหละค่ะแมลงตัวนี้นะคะเขาวนไปวนมานะเพราะว่าเขาหลงทางหรือเขาเกิด อาการแบบงงๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเราก็ดูให้เป็นธรรมะนะคะ การสอนธรรมะไม่จำเป็นต้องพูดคำหยาบ นะคะ อย่างเรานี่โชคดีมีครูบาอาจารย์ที่สอนด้วยคำไพเราะ ภูมิใจมากมายเลยทีเดียว นี่ก็เนี่ยเนี่ยค่ะถ้าเขา หรือมนุษย์หรือสัตว์นะคะถ้าหลงทางแล้วเราก็เขาก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลงทาง หรือว่าเกิดปัญหาในชีวิตสับสนนะคะนี่ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งค่ะ ไม่จำเป็นต้องสอนธรรมะแบบหยาบคาย เราโชคดีมากมายมีครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะ ด้วยคำที่ไพเราะนุ่มนวลละมุนละไม นะคะ คลิปนี้ก็ให้ดู น้องแมลงนะคะ